สิ่งนี้มันจะยากที่สุดสำหรับคนที่มีความรู้เยอะๆนะครับ คือในหัวสมองเขามันเต็มไปหมด มันไม่ว่าง มันก็เลยไม่เข้า พอไม่เข้ามันก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องรู้ คนไหนใจเปิด เปิดใจ ก็จะได้สิ่งนี้โดยง่ายนะครับ เปิดใจ Open Mind ที่พูดถึงกันเป็นประจำนะ Open Mind Open Mind Mindset Mindset โอ้ ได้ยินก็ทั้งหูยานไปหมดแล้ว Mindset Mindset พูดโก้หูไปงั้นนะครับ โอเคเนาะ สุดท้ายก็คือเรื่องความเข้าใจเรื่องเดียวเนี่ยเป็นถือว่ามีคุณค่ามากที่สุด งั้นอย่าปฏิเสธความเข้าใจนะครับ อะไรก็ได้ อย่าปฏิเสธความเข้าใจ โดยเฉพาะยิ่งเข้าใจในเรื่องราวของธรรมชาติ ธรรมชาติในสิ่งแวดล้อม ธรรมชาติที่เป็นตัวของเราเองเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีใครมาสอนเรื่องของธรรมชาติ ครับ มีแต่ไปปฏิบัติธรรม ไปทำอย่างปฏิบัติธรรม ต่อไปนี้เปลี่ยนจากปฏิบัติธรรม ไปปฏิบัติธรรมที่นู่นที่นี่ ต่อไปนี้ใช้คำว่า มาปฏิบัติตัวเอง